เรามาชมไฮไลท์นะครับเกมแข่งขัน ระหว่างทีมชาติไทยครับพบกับทางทาจิกิสถานนะครับในศึก ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับชุด U20 รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ บอลทางซ้ายบอลเข้าช่องมาครับ เราสกัดไม่ดีช็อตนี้ครับจีน่าไปปั๊มกันครับแพรวาก็ช่วยปั๊มอยู่ช็อตนี้แล้วก็มาเข้าทางจีน่าดึงบอลแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วครับ 1-0 ของทีมชาติไทยครับ นาทีที่ 5 นะครับจากจีน่า บอลมาต่อนะครับของไทยให้เข้าช่องมาสวยแล้วครับแล้วดูจังหวะยิงก็ถือว่าเยือกเย็นเลยครับลูกนี้ ของทางสุพรรษานะ มาต่อครับจิรภาให้ตัดหลังลายแนวรับแล้วก็สกิดเปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับโอ้ลูกนี้ สุดยอดเลยครับทางสุพรรษา แล้วมาดูเนี่ยครับบอล เปิดเข้ามาครับยิงจังหวะแรกติดเซฟแล้วอีกทีหนึ่งเนี่ย ได้ซ้ำเข้าไปครับโอ้โหเป็น 4-0 นะครับจากทางอาณาพรในรายการนี้ด้วยครับเราดูช็อตที่เป็นเตะมุมมาแล้วหม่งเข้าไปครับ จากแซนยาเลยครับนาที67อีกหนึ่งแข้งสำรองครับ ที่ลงมาแล้วก็ทำสกอร์ได้ครับ โอ้โหหม่งนี่เฉียบคมเลยครับ พุ่งเสียบตาข่ายเข้าไปครับ แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้แล้วครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติทาจิกิสถานครับด้วยสกอร์ 5-0 ครับ